คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราวิ่งอยู่เนี่ยแต่ว่ามันมีน้ำท่วมขังที่อาจจะไม่ลึกมาก ระดับไหนที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยสำหรับรถที่จะลุยไปได้รถใหม่ๆเนี่ยฮะ
ให้มองจากรถคันหน้าครับครึ่งล้อแค่ได้แค่ครึ่งล้อหรือก่อนถึงครึ่งล้อนิดนึง ไม่ต้อง
หมายถึง
ครึ่งล้อก็ได้เกือบถึงครึ่งล้อจะดี
หมายถึงว่า
จะรอดปลอดภัย
หมายถึงว่าขอบยางหรือว่าครึ่งล้อที่เป็นแกน
ระดับน้ำครึ่งล้อน้ำที่เป็นรูน็อตเราอ่ะให้อยู่รูน็อตตัวแรกของเราอ่ะวิ่งได้อยู่
อ๋อ
อืม
ก็โอ้ยก็
แต่ถ้าเกิดน็อตตัวแรกที่ลงจากที่ล้อน็อตล้อเราอ่ะที่เหวี่ยงลงไปลงพื้นระยะที่สั้นที่ใกล้ที่สุดถ้าเลยแล้วก็ไม่ควรลุยละ
โอ้รูน็อตนี่ก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะน้ำแสดงว่ามันก็ลุยได้อยู่เหมือนกันเนาะ
ได้แต่ก็ทักษะในการลุยก็ต้องมีทักษะพอสมควร
ฮะ
ค่ะ
เพราะว่า แรงก็ไม่ได้เพราะถ้าแรงปุ๊บถ้าน้ำมันใกล้รูน็อตเราเนี่ยพอเขาขี่แรงหรือคนอื่นที่ขี่มาสวนกับเราเนี่ยเขาไม่ชะลอให้เราอ่ะน้ำมันก็สามารถกระแทกแล้วไปที่โดนส่วนอันตรายได้เหมือนกัน
อ่า
อืมอย่าง
อืม
ส่วน
นี้ยังมีค่ะ
ส่งไฟหน้าเงี้ยอันตรายมาก
ค่ะยังมีวิธีอื่นอีกไหมคะที่ขับยังไงไม่ให้รถดับแล้วก็เครื่องพังค่ะ
อันดับแรกก็ต้องคุยเรื่องลมยางก่อนครับ ลมยางเป็นหลักสำคัญในการลงน้ำถ้าลมยาง มาตรฐานดี ลงน้ำไปมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งลมยางมันก็จะเบารถ เวลาโดนน้ำ
ค่ะ
สองพวกระบบน้ำมันเครื่องระบบ ท่อยางระบบ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องใต้ท้องเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องแนะนำให้ถ้าลูกค้ากลัวเรื่องน้ำให้คอยดูเวลาช่างถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะหลายๆอู่หลายๆช่างหรือที่อู่เองบางทีก็มีลูกน้องทำหวาน
อืม
ทำเกลียวน็อตเขาหวานก็เอาผ้าไปพัน
อ๋อ อ่า
ให้ลูกค้าวิ่งได้ก็ วิ่งไปแล้วก็จะมีอุบิเหตุน้ำเข้า
ครับ
ก็จะพัง
อ๋อเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่มันขับไปแล้วเกิดน็อกกลางทางเนี่ยอันนี้ด้วยสาเหตุอะไรบ้างฮะ
รถใหญ่ๆเท่าที่ขับไปแล้วลุยน้ำแล้วดับเลยก็จะโดนน้ำก็จะเป็นพวกหัวฉีด
อ๋อ
น้ำมันเครื่อง
ครับ
ที่ฝาเครื่องยนต์แล้วก็จะมีพวกหัวเทียนจานจ่าย
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็น direct coil พวกนี้มันก็จะอุปกรณ์ตรงนี้เลย
อืม ฮะ ซึ่งมันไม่ได้ชีนมันไม่ได้ชีนกันน้ำ100%เสียทีเดียวใช่ไหมฮะ
โดนน้ำไม่ได้ ก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ากันน้ำ
ค่ะ
100%
อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าน้ำลึกๆเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าลด
อืม
แต่ถ้ารถเขาอายุไม่เกิน4 ปีอ่ะพวกซีลยางต่างๆยังแข็งแรงอยู่พวกนี้กันได้ 90%
อื
อ๋อครับครับ
ถ้ารถเกิน5
ม
ปีไปแล้วเนี่ยพวกยางต่างๆเพราะรถเรา1 คันเนี่ยจะมีพวกลูกยางต่างๆอ่ะ
ครับ
เป็นร้อยลูกอ่ะเป็น
ค่ะ
อืม
ร้อยจุดเลย
ค่ะ
ที่เป็นยาง
อืม
ต่างๆที่เชื่อมต่อที่คอยปกป้องน้ำคอยปกป้องขยะไม่ให้เข้าไปในส่วนที่สำคัญของมันมันก็เขาจะใช้ซีลยางโอลิงยางปิดเอาดังนั้นพวกนี้มันจะเป็นอายุของมัน
อืม ครับ
ถ้า5 ปีไปแล้วมันจะเริ่มเปื่อย
อ๋อ 4 ปี 5
อื มค่ะ
เปื่อยมันจะไม่เหมือนขอบประตูรถเลยลักษณะก็ลักษณะเดียวกับขอบประตูรถให้สังเกตเลยรถใหม่ๆประมาณ
ปี ครับ อืม
1-3 ปีลุยน้ำน้ำจะยังไม่เข้า
ครับ
อ๋อ
ขอบประตูถึงน้ำจะขึ้นขอบประตูแต่ก็ไม่เข้า
ค่ะ
แต่ถ้าหลังจากนั้นรถอายุที่เยอะขึ้นขอบประตูมันเปื่อยแล้ว
อ๋อ อื
อืม
ม
มันก็จะเข้า
ค่ะแล้วหลังจากนี้เนี่ยถ้าเราขับลุยน้ำมาแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไปอะคะ
ครับ
ขับลุยน้ำมาแล้วขั้นตอนก่อนจะลงน้ำเลยถ้าเห็นน้ำหรือฝนตก น้ำท่วมพอสมควรประมาณจากพื้นน่าจะประมาณ3 นิ้ว 3-4 นิ้วประมาณนี้ให้ปิดพัดลมก่อนเลย ปิดแอร์ปิดพัดลมก่อนเลย
ค่ะ
อืม
เพราะอันนี้เป็นเรื่องหลักที่สุดเพราะว่าถ้าอย่างล่าสุดเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ป่ะ เมื่อวานใช่เมื่อคืนมีน้องคนหนึ่งโทรมาจากพัทยาก็เป็นลูกค้าที่ร้านแหละก็เป็นหลานๆที่ดูแลกันมาอยู่
ครับ
วีออสตัวปี0ปี12
ครับ
ค่ะ
ก็วิ่งจากกรุงเทพไปถึงพัทยาแล้ว แจ้งว่าพัดลม on สวิตช์ปุ๊บพัดลมก็ไม่ดับ
อืมไม่ดับ
ก็เลยทบทวนมาว่าเพราะก็น้องหลานเขาก็เลยโทรมาถามว่า เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเข้ามาที่อู่ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เขาไปวีออส แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็สงสัยว่าช่างทำอะไรปลั๊กไฟโดนอะไรหรือเปล่าเพราะเห็นตอนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องช่างก็ไปเช็ค
อืม
ระบบไฟระบบของฟิวให้เขาเป่าฝุ่นเป่ากองเขาก็เห็นว่าเป่าเขาก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะช่างเราเป่าแล้วไปโดนสายไฟอะไรก็หลุด
อ๋อฮะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าก็ให้เขาโทรศัพท์คุยกันนี่แหละก็คุยกันประมาณอยู่น่าจะชั่วโมงให้เขาไล่จุดสาเหตุ ก็ปรากฏเปิดกล่องฟิวด้านซ้ายของวีออสเขาก็ปรากฏว่ามีฟิวที่เป็นกระป๋องเหล็กสี่เหลี่ยมๆประมาณเซนหนึ่งมันร้อนมันมี2ตัวตัวหนึ่งร้อนอีกร้อนมากแตะปุ๊บกระดุ้งเลยร้อนลวกเลย
อืม
อืม
อันที่เป็นน้ำหนักคือเป็นฟิวรีเลย์พัดลม ก็มันช็อตโดนน้ำมาแล้วก็มาไล่กันเขาบอกว่าเขาผ่านหน้าศาลเลย
อ๋อ
เมื่อวันจันทร์ตอนฝนตกน้ำท่วมหนัก
อืมอืม
ผ่านมาที่หน้าศาลแล้วก็ลืมปิดแอร์ปิดพัดลม
ครับ ครับ
ก็น้ำมันก็ดันกับใบพัดเรา
อ๋อ
ทำให้ใบพัดเรากับมอเตอร์ไฟ มันไปช็อตกัน มันจะทำงานแต่ทำงานได้เพราะมันโดนน้ำดันอยู่
อืม อืม
มันก็เลยเกิดการช็อต
แหม่
รีเลย์ในกล่องฟิวส์ตัวนั้นก็เลยเสีย
ครับคือเรื่องเปิดแอร์ปิดพัดลมอะไรพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่มีใครคาดคิดนะเพราะว่าจริงๆเวลาเราขับรถเนี่ยถ้าบอกว่าไม่เปิดพัดลมไม่เปิดแอร์เนี่ย เราจะไม่คุ้นเคยกันเนาะ ช่างประเสริฐ
อืม
ใช่ใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเกิดลุยน้ำต้องปิดเลยนะต้องปิดพัดลมปิดแอร์เลย
ใช่ใช่เป็นอย่าง เห็นน้ำขึ้นมาถ้าเราขี่ได้ถ้าเราขี่รถถ้าน้ำสูงประมาณ3 นิ้วถึง4 นิ้วเนี่ย
ครับ
รถก็ควรจะวิ่งชะลอด้วยความประมาณได้แค่ 40ในระยะนั้นแล้วก็ปิดพัดลมซะปิดแอร์ซะปิดให้หมดทุกอย่างที่เป็นใบพัดเพราะว่าพัดลมมันอยู่ด้านหน้า
ครับ อืม ฮะ ครับ
รุ่นใหม่ๆจะมีตัวพัดลมตัวเดียวรถรุ่นเก่าก็จะมีพัดลม2 ตัว
ครับ
อืม
เพราะนั้นพัดลม2 ตัวเนี้ยมันจะเวลามันหมุนนะเราไปโดนน้ำกระแทกใบมันนะมันก็จะเป็นมอเตอร์เหมือนกับมอเตอร์มันจะหมุนแต่มันไม่ได้หมุนมันก็จะช็อตเกิดความร้อนในกระแสสายไฟเรา
อืม อืม
อืม
ก็ขึ้นไปในระบบฟิวส์ต่างๆ ก็พากันช็อตตัวไหนมันไม่แข็งแรงก็จะช็อตก่อน
ครับ ฮะ
อืมค่ะ
นั่น
เอ๊ะถ้าช่างขาอย่างรถอันนี้ถามเป็นความรู้รถอย่างรถยุโรปอะไรแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วขับรถลุยน้ำได้ไหมคะเพราะเห็นน็อกกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ถ้ารถในระยะที่บอกกับทุกรุ่นถ้าโดยระยะเขา1 ถึง 3 ปีก็ยังถือว่าแข็งแรง
ครับ
ก็มีการปกป้องจุดบอดที่โดนน้ำโดนฝุ่นโดนเศษทรายเข้าใต้ท้องก็มีรถรุ่นใหม่ๆสังเกตจะมีเป็นแผ่นพลาสติกปิดกันยาวๆเลย
ครับ
ปิดกันมองใต้ท้องนี่ไม่เห็นอะไรเลยท่อไอเสียก็ยังไม่
อืม
อืม
เห็นแต่ถ้ารถรุ่นเก่าๆที่เรา05ลงไปเนี่ยมองใต้ท้องเนี่ยจะมี ไส้เห็นไส้เห็นพุงมันมีท่อไอเสียมีสายนู่นสายนี่เต็มมาลงยางได้เห็นแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆมาก็จะปิดพอสมควร
อ่า ครับ
แต่การปิดของรถพวกยุโรปอะครับมันจะเป็นดาบสองคมก็คือ
อืม
น้ำมันกันน้ำออกเวลามันเข้ามันไม่ออก
อ๋อ
ทำให้มันเกิดการช็อตเวลาวิ่งถึงบ้านเราจะเสีย
ครับ
แต่ตอนลุยน้ำมันไม่เสียนะ
อืม
โอ้แล้วซ่อมแพงด้วยใช่ไหมคะ
แรงมาก
อ๋อแพงมาก
อ๋อ <laughs> เออ
อยู่ใบหนึ่ง ของถ้าไปโดนช็อตโดนกล่องใบหนึ่งก็ ต้องมีใกล้แสนอะ
<laughs> โอ
อ๋อครับค้รับเออ
ถ้าโดนไป2 ใบก็200,000เต็มตัวยังไม่รวมอุปกรณ์อื่นๆที่ต้อง replace
งั้น
ครับ
ใหม่ด้วย
แสดงว่าถ้ารถโซนแบบนี้นี่ถ้าเป็นไปได้อย่าไปเสี่ยงลุยน้ำเลยดีกว่าใช่ไหม
อืม รถแพงๆอย่าลุยน้ำเลยดีกว่าเนาะ
แนะนำรถที่เกิน5 ปีไปแล้วก็เห็นน้ำก็ให้
อืม
ชะลอช้าที่สุดแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องไปก็ไปถ้าไม่จำเป็นเลี่ยงเลยอย่าไปลุยดีกว่าครับ
ครับ อืมโอ้โหมันเป็นเรื่องที่
อืม
อันตรายแล้วโดยเฉพาะคนส่วนใหญ่
การ
99% ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเลย
ครับ
รู้แต่กุญแจเสียบกับน้ำมันเบนซินกับดีเซล
<laughs> แต่ถ้ารถกระบะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่รู้เรื่องเลยก็ลุยเข้าไปก็เสียหนักเลยทีเนี้ยแล้วก็ยิ่งไม่รู้เรื่องในการซ่อมกับช่างด้วยยิ่งทิ้งรถไว้ด้วยบางเดี๋ยวนี้ก็ที่เห็น
รถซุ เออ
ในเฟซในกลุ่มก็มีการมีปัญหากับช่างหลายๆอู่
อืม
อืม
ครับ
ซ่อมไม่ตรงจุดมั่งซ่อมเยอะเกินไปมั่งลูกค้าก็ไม่เข้าใจ
เออ
ก็มีปัญหากันอยู่
ครับถ้าแนะนำคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยควรที่จะเลือกซื้อใช้รถแบบไหนฮะที่จะ เอาไว้รับสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงหน้าฝนได้อะ
จริงๆแล้วของดีมันอยู่ที่คนใช้แล้วเราต้องรู้จัก ประสิทธิภาพของรถรุ่นนั้นๆว่ามันได้แค่ไหนก่อน
ค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนรู้ไงรู้แต่ว่าฉันชอบทรงสวยฉันก็จะซื้อ
อืม ครับ
อ่า
ถ้าแนะนำเรื่องรถในระบบกรุงเทพก็ เอาได้กว้างๆเลยก็คือว่าเราต้องคำนวณการใช้งานของเราเช่น เราต้องเข้าในที่รถติดแล้วก็รถที่เล็กหน่อยก็ประหยัดน้ำมันได้ด้วย
อืม ครับ
ส่วนเทคนิคในการใช้อ่ะเช่นก็พวกนี้ก็คือต้องไปหาเอาเองว่ารถรุ่นนี้ในเวอร์ชั่นของเขาเขาเตี้ยสูงแค่ไหนจากพื้นเดินโดนน้ำได้แค่ไหนระยะปลอดภัยมันก็จะมีข้อมูลของในรถก่อนซื้อ
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนเมืองนอกตามที่เพื่อนอยู่เมืองนอกมาที่เพื่อนมาอยู่เขาก็จะมีข้อมูลให้หมดเลยนะแต่ที่คน
อืม
อืม
ไทยไม่ค่อยมีคนสนใจเรื่องพวกนี้กัน
อ๋อใช่ใช่
เช่นอะไรยังไงบ้างเหรอคะช่าง
ตั้งแต่ลมยางเลยครับเขาบังคับตามกฎหมายเลยครับก็มีกฎหมายลมยางห้องเครื่องเปิดมาอย่างเพื่อนอยู่
อืม
อะไรนะ บรูไนเหรอเต็นไม่แน่มีสองคนไม่แน่ใจเขาบอกว่า เขาโทรศัพท์มาสั่งอะไร โฟกบิเทิร์นผมที่นู่นมันแพงมากผมก็เลยส่งให้เขาไปแล้วก็ไปคุยกับเขาเขาได้คุยแล้วก็ได้คุยกันในไลน์เขาก็บอกว่าที่บ้านเขาอะรถ1
อืม
ปีเวลาตรวจต่อภาษีอะรู้ไหมว่ารถเขาห้ามเลอะเด็ดขาดถ้าเลอะเขาไม่ให้ตรวจแล้วไปหาวิศวกรเลย
อืม
อืม
บนถนนเขาอะเครื่องยนต์คันไหนถ้าเขาตรวจยันใต้ท้องถ้ามีน้ำมันหยดมีน้ำมันซึมเขาก็ไม่ให้ตรวจเลย
อ๋อ
อืม
เขาเป๊ะมากซึ่งเพราะนั้นคนของเขาคือเขาจะซื้อรถได้เขาก็ต้องมีการเรียนรู้พอสมควรเลยนะอบรมจากบริษัทรถเลยนะ
อืมครับครับ
ถ้าดูในหนังฝรั่งก็ได้เขาไม่สังเกตคนหนังฝรั่งอ่ะในบ้านบ้านหนึ่งอ่ะเขาจะมีเครื่องมือเครื่องไม้ซ่อมของเขาเองเกือบทุกอย่าง
อ่า อ่าอ่า
เพราะนั้นก็ต้องมีภูมิรู้สำหรับที่จะทำอะไรในมอเตอร์ไซค์ก็ช่างในรถยนต์ก็ช่างในรถบรรทุกเขาต้องมีภูมิรู้ทุกคน
อืม ครับ
ต้องมีการอบรมและเรียนมาก่อนถึงจะได้ สอบใบขับขี่แล้วก็ซื้อรถได้แต่เมืองไทยมันไม่มี
โอ้มัน โอ้มันต่างกับบ้านเราเลยเนาะ
เพราะนั้นคนถึงบอกว่าอยู่กับรถมาตั้งแต่ปี 30 จนวันนี้ก็เท่าที่คุยกับลูกค้ามามากมายลูกค้าก็ที่บอกก็คือรู้แต่มีกุญแจดีเซลกับเบนซินแค่นั้น
อืม ครับ
อืม
สั่งมาได้แค่นั้นได้สุดก็ไม่ค่อยรู้เพราะนั้นพื้นฐานของคนมีรถก็คืออย่างน้อยเบื้องต้นว่างๆอ่านใน Google เลยครับมีข้อมูลเยอะแยะ
ครับ
แต่เน้นหนักไปครับเรื่องลมยางปกติทุกคนจะถูกใช้การมองว่ายังไม่แบนก็ยังไม่เติม
อืม
อ่า
ครับ
ยังไม่แบนยังไม่เติมเนี่ยมันกินน้ำมันทุกวันเลยทีเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ว่าลมไม่มีเมื่อไหร่
อืม
อ่า
หรือลมหายไปประมาณ4 ปอนด์เนี่ยจะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกโลละ2 ถึง 3 บาทโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืมครับครับโอ้เนี่ย
ให้สังเกตทุกคนได้เลยครับคนที่มีรถยนต์ขับให้สังเกตเลยบางวันเอ๊ะฉันก็วิ่งไปที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยอาทิตย์เนี้ยปกติอาทิตย์นึงใช้ เราใช้น้ำมันประมาณ800
อืม
ค่ะ
แต่บางครั้งมันไม่เสถียรก็คือเฮ้ยทำไมอาทิตย์นี้เติม 1,500 แล้วนะอาทิตย์นี้เติม 1,200 แล้วนะอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละลมมันแบนแล้ว
ครับครับ
อ๋อ
โอ้เรื่องละเอียด
ประมาณ
เรื่องละเอียดพวกรถนี่ถ้าเราใส่ใจสักนิดเนี่ยผมว่ามันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเหมือนกันเนาะช่าง
ใช่เพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีเพื่อนเอาดีแม็กมาซ่อมเนี่ยก็ไม่ได้ล้าง
อืม
ECU อะไรเลยก็
ครับ
เขาบอกรถประหยัดน้ำมันเยอะมาก
อืม
ผมบอกว่าถ้าว่าวิ่งงานอย่างเงี้ยเขาวิ่งวันละ200โลผมบอกว่าถ้าวิ่งวันละ200โลส่งของด้วยเนี่ยค่าน้ำมันอ่ะประหยัดลงเลยเห็นเลย
<laughs> เออ อืมครับ
ประมาณ400-500ต่อวันที่เขาแจ้งมาเลยโทรศัพท์ในไลน์กันเฮ้ยเพื่อนขอบใจว่ะอย่างนี้เลยแบบ
ครับ เออนะ
มันคือประหยัดน้ำมันแบบปกติไปอยุธยาส่งของเนี่ยวันหนึ่ง3
อืม
รอบเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เลย
อืม
แต่เติมน้ำมันเป็น 2,500 อย่างเงี้ย
ครับครับ
แต่วันนี้พอทำไปแล้วทำไป40,000 กว่ามันก็เยอะอยู่เพราะเนื่องจากเขาก็ไม่มีความรู้ดูแลมาก็ซ่อมไป40,000 กว่าบาท
เออ
อืม
ก็ปรากฏว่ารถวิ่งดีขึ้นอัตราทุกอย่างการประหยัดน้ำมันเยอะขึ้นก็บอกรู้สึกได้เลย
ครับ
โอ้
ได้ครับคุณประเสริฐเวลาเราค่อนข้างจำกัดก็คงจะขอขอบคุณก่อนนะในวันนี้ที่ให้ความรู้คิดว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะได้ประหยัดเงินไปเยอะเลยนะวันนี้ถ้าเกิดฟังช่างประเสริฐพูดให้เราฟังเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับช่างประเสริฐครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ